Les mains de l'expert. Oh, ça, ça me paraît
หมานดอกกุหลาบมันเขาอยู่พี่น้อง
Là, je suppose que
สิบสี่กุมภา
poisson
หอมหอมหอมย้อนหยังย้อนเขาใส่น้ำหอม ได้จักดอกนี่ กุหลาบพิหาร จะได้ทุกปี ได้ตั้งแต่มือมือแรก จนถึงมือนี้แหละพี่น้อง ของพี่หานด้วยนี่ <laughs> เพิ่นเพิ่นไปต่อแถว ไปต่อแถวอีกร้านหนึ่งคนหลายเต็มอยู่เพิ่นก็เลยเข้าไปในห้างเพิ่นไปหยิบออกมามีคนต่อแถวเต็มอยู่เพิ่นว่า <laughs> พี่เมืองฝรั่งเขาขายดีขายดีพี่น้อง มา มาใส่แจกันกัน สุขสันต์วันวาเลนไทน์ทุกๆท่านนะคะ อันนี้เขามีให้ เห็นปะพี่น้องมันสิอยู่ได้โดน วันใดๆก็คือเก่าล่ะพี่น้อง ก็คือแบบวันวาเลนไทน์คือวันที่เขาอัน นั่นเนาะ เขาขายดอกไม้นะ โรงเรียนก็มีเด้ ขอบคุณพี่หาน Merci papa ขอบคุณพี่หาน <laughs> ขอสำหรับวาเลนไทน์ นี่พี่น้อง อันนี้มันสิเอาใส่ เอาใส่ แจกัน มันสิได้ อยู่โดนเด้ สีนี่ก็งามเลยอีกบ่โดนอยู่สวนเจ้าของก็เต็มพี่น้อง อีกบ่โดน ก่อนจะใส่แจกัน เราต้องตัดนี่จักหน่อยพี่น้อง ตัดให้มันดูดน้ำใหม่ อืม สอง สี่ ห้าหกเจ็ด เจ็ดดอก <laughs> มัดนี่เจ็ดดอกมันคนละสี นี่เขาผสมเขาผสมแล้วเขาก็คนๆเนาะ ว่าเป็นดอกสะเดาเด้ <laughs> ดอกกุหลาบกับดอกสะเดา อันนี้เขาใส่นะจนหอม ดอกกุหลาบกับดอกสะเดาอันใดดีกว่ากันพี่น้อง <laughs> ดีทั้งสองนั่นแหละอันนี้ดีต่อใจ วันนี้ดอกสะเดา ดอกสะเดาแกแซ่บเนาะใส่แจกันอันเดียวกัน เอาใส่เบิดแล้ว มันสิสามารถเฮ็ดให้อันให้ดอกกุหลาบซึนเนาะ มันเหมือนน้ำตาลเลยนะ มันน้ำดอกเลี้ยงดอกกุหลาบ นี่พี่น้องจ๋าคนคนคนโคเลโคเล เข้ากัน อ่ะกลายเป็นเราเนี่ยจะเอ <laughs> จะเอบีบีดอยนี่เดี๋ยวต้องตัดก่อน มีความสุขทุกๆวันนะคะ รักกันทุกวันขอบคุณพี่น้องชาว YouTube เนาะ ขอบคุณพี่ยูเนาะ รักรักพี่ยูเหมือนกัน นี่พี่น้องจ๋าได้จักดอกอ๋อมีหลายพัน เห็นข่อยบ่ <laughs> ใจป้าดเขาใส่น้ำหอมจนนั่นเลยพี่น้องไม่ได้ปลาฟังพอ
Ah bon?
ไว้จะส่งปลาฟัง เขา ใส่น้ำหอมพี่น้อง
Ah d'accord.
เขาใส่น้ำหอม นี่เรียบร้อยแล้วพี่น้องจ๋าจัดแจกันกุหลาบได้แล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจได้พี่น้อง ไปบัดนี้ <laughs> เอามาแย่งบัดนี้ <laughs> มันดีต่อใจพี่น้องจ๋า บ๊ายบาย จุ๊บๆ